เด็กๆ อันนี้ออกไปไหนไม่ได้เพราะว่ามีเชื้อ โควิด-19 เอาเล่นที่บ้านก็ได้นะคะ
เล่นอะไรครับเนี่ย
เล่นน้ำที่บ้าน
ไม่ต้องออกไปไหนใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอ้ดีเลยช่วงโควิดเนาะให้อยู่แต่บ้าน
ร้อนก็ร้อนเหือก็แตก
เออเสือก็แตก
แล้วอึก็แตกด้วย
โอ้ย
ของหนูค่ะ เป็นไงคะ น้ำใกล้จะเต็มแล้ว นี่ สระน้ำของพวกเราใหญ่มากค่ะ
โอ้ยมีลูกบอลด้วยเหรอลูกบอลเอาไว้ทำยังไงครับ
เอาไว้ทำแบบนี้
โอ้โห สนุกไหมครับเนี่ย เอาสไลเดอร์อีกทีดิ โอ้โหสนุกใหญ่ บ๊ายบายไหมครับ
บ๊ายบาย
หันมาหน่อยครับ
ทุกคนอะไรก็จิ๋ว อะไรก็จิ๋วหลิว บ๊ายบาย